จ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายหนุ่ยหัวล้านมื้อนี้มื้อยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องยายหนุ่ยหัวล้านสิพามาเบิ่งหยังมาร้านค้าอ่ามาร้านค้าสภากาแฟนะคะเนาะสภากาแฟ บ้านเพิ่นสิเป็นจั่งใดคือบ้านเฮาบ่พี่น้องยายหนุ่ยสิพามาเบิ่งกัน เนี่ยเนี่ย
มามาไปมา
ยายหนุ่ยสิพามาเบิ่งร้านกาแฟ
มา นี่นี่
อืมอ่าเอ๊ะคนดังใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะอ่านี่เป็นอันเป็นร้านกาแฟพี่น้อง เป็นร้านกาแฟกาแฟใบประจำหมู่บ้านแบบว่านั่งมีปัญหามีเรื่องหยังก็สิมาเว้ากันหม้องนี้ก็คือไอ้ร้านกาแฟบ้านเฮาแบบว่า แต่ว่าบ้านเฮาหาบ่เห็นแล้วเด้จ้ะหาบ่เห็นแล้วแบบนี้คือหาบ่เห็นแล้ว ไม่มีแล้วที่บ้านไม่มีแบบนี้แล้ว ก็คือไม่ไม่มีร้านชาร้านกาแฟที่จะมานั่ง จะที่ไม่มีที่จะมานั่งคุยกันแบบนี้แล้ว คือเขาจะซื้อกาแฟแล้วไปกินบ้านใครบ้านมันเลย จะไม่มีแบบนี้อ๋อค่ะก็อยากนำเสนอเนาะก็อยากนำเสนอให้ทางนั้นเขาดูบ้างจ้า
ให้เขามาด้วยเลย
อยากอยากมาค่ะเขาอยากมาแต่มันไกลมากจ้ามันไกลมาก อันนี้พี่น้องทุกคนเพิ่นสิมานี่มีขนมนะจ๊ะถ้าขนมประจำประจำท้องถิ่นเพิ่น
ขนมพื้นบ้านขนม
อืมมีบ้านแล้วเนี่ยขนมแปลกๆ <laughs> มันเป็นอ่ะไอ้จังซี่เด้พี่น้องเพิ่นมาข้าวก็อยู่นี่ก็มีเด็กน้อยก็กินข้าวนี่จะไปโรงเรียน เด็กจะไปโรงเรียน เบิ่งชุดพี่น้องชุด ชุดวันศุกร์เออสวยมาก สวยมาก เราเห็นเราสวยมาก ชุดวันศุกร์ทางบ้านไม่เป็นแบบนี้เขาจะเป็นผ้าไอ้
ชุดไทย
ไม่มันเป็นผ้าผ้าหมี่ผ้าหมี่แถวอีสานผ้ามัดหมี่แล้วก็ตัดชุด ทุกคนใจดีพี่น้องใจดีเพิ่นใจดี เออมีแต่คนใจดีเด้อพี่น้องเด้อไปไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเด้อพี่น้องมาเที่ยวเด้อมาเที่ยว
น่าอยู่มาก
ย่าน่าอยู่มากเลยนั่นน่ะทุกคนเป็นมิตรดีมากพี่น้องเพิ่นนั่นถามเขาดีดี
นอก
เออ
น่าอยู่มาก
จ้าเป็นเป็นตาอยู่
มาเลยมาเที่ยวเลย
จ้าเป็นตาอยู่เด้อพี่น้อง
ก็รัว
จ้าทุกคนทุกคนดีอัธยาศัยดีมาก สวัสดีค่ะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มาผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะ <laughs> เอาทุกคนจะมาเบิ่งพี่น้องนี่เพิ่นเพิ่นสิมากันผมกันแบบนี้ ก็คือว่ามีอีหยังเพิ่นก็สิเว้ากันอยู่จั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตเว้าภาษาอีสานเลยค่ะเพราะว่าทางนั้นเพิ่นฟัง <laughs> อ่าอีอีอีสานแน่กลางแน่เนาะจ้ะเนาะ เอ่อเพิ่นนั่นสิมานั่งกินแล้วมานั่งคุยกัน มีเรื่องหยังเพิ่นก็สิปึเว้ากันในวงกาแฟน่ะพี่น้องวงกาแฟแบบว่า ทุกคนใจดีเด้เนาะพี่น้องเห็นยายนุ้ยแล้วก็เพิ่นก็เอิ้นทักเอิ้นถาม เอิ้นทักเอิ้นถามแล้วเพิ่นก็เป็นมิตรไมตรีดีดีอีหลีพี่น้องเพิ่นก็ต้อนรับต้อนรับดีเนาะจ้ะเนาะต้อนรับดี เป็นแบบว่า เออบ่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 เป็นอย่างที่เฮาเฮาคิดไว้เนาะทุกอย่างคือว่ากลับกลับด้านกันเลยพี่น้อง เอ้ยเฮาว่าเฮาไปแล้วเพิ่นสิเป็นจั่งใดน้อเฮาก็บ่กล้าถามเฮาบ่กล้าเว้านำเพิ่นแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเอิ้นใส่เฮาก่อนจ้าเพิ่นเอิ้นใส่เฮาก่อนเพิ่นเป็นคนที่ เออ ชุมชนเพิ่นน่ะอัธยาศัยดีพี่น้องโบราณเด้มีห้องหางนกกระจาบพี่น้อง นี่นี่ไงนี่ไง โบราณแบบว่า แบบ เออเพิ่นแต่งร้านแบบวินเทจอะคล้ายๆวินเทจเนาะพี่น้องร้านของเขาก็คือว่า ทุกคนมาก็สิเข้ามาเบิ่งมากินกาแฟคือหม้องนี้มาปรึกษากัน เนี่ยอ่ากิจวัตรยามมื้อเช้าของเพิ่นเพิ่นสิมารวมรวมกันอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าทุกบ่ว่าผู้หญิงผู้ชายเพิ่นสิมาอยู่นี่ใครมากินกาแฟมากินชากาแฟก็อยู่นี่เนาะพี่น้องยายหนุ่ยก็ขออนุญาตเพิ่นแล้วเด้อที่ถ่ายขอขออนุญาตเขาแล้วนะขออนุญาตให้ถ่าย อ่า ถ้าเขาไม่อนุญาตเราก็ไม่กล้าถ่ายนะจ้ะขออนุญาตเพิ่นแล้วจ้า ทุกคนดีจิตใจดีมีมนุษยธรรมพันธ์ดี พี่น้องเอ้ยเป็นตาอยู่เป็นตาอยู่เด้อหมากไม้ก็หลายเด้อมังคุดทุเรียนเงาะหลายพี่น้อง มาเด้อช่วงนี้ ใครอยากมาเที่ยวมานาราธิวาสอืมนาราธิวาสเอ่อผลไม้เยอะพี่น้อง บ้านเขาบ่มีกิน <laughs> หาซื้อยาก ใช่เอ่อมาเที่ยวมาเที่ยวจังหวัดนราธิวาสเด้อพี่น้องเด้อพากันมาจ้าเออทะเลก็สวย เออผลไม้ก็เยอะ เออ มาเห็นผลไม้โอ้ <laughs> มังคุดก็อร่อย
ว่ามาได้มาเที่ยวได้
จ้า จ้า
ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้
จ้า นี่ นี่นี่ ผู้ใหญ่เขาบอกชวนเชิญชวนมาเที่ยวเลยนะนี่ เออก็ร้านร้านก็อยู่ประมาณนี้นะพี่น้อง
มาเที่ยวได้แล้วนราธิวาส
มาเที่ยวได้เขาบอกมาเที่ยวได้ ทุกคนใจดีจ้า ทุกคนใจดีมาเลยมาเลย ใจดีทุกคนค่ะ <laughs> ใจดีทุกคนเออใจดีทุกคน ใจดีคือคนอีสานเฮานี่แหละ คนอีสานเฮาก็ใจดีคือกัน เออ ก็ไม่ต่างกันเนาะ ลูกขนม
เอาข้าวอะไรเอาข้าวอะไร
อืมไม่เอา กินเนี่ยขนมเนี่ย
กะเราให้ข้าวย
อ่า
ลองชิมข้าวยำดูำแกงเอาไหมข้าวแกงเอาไหม
อ๋ออ๋อเหรอ เอาข้าวยำก็ได้
นี่ให้เลย
เออให้ละ
ให้ฟรีให้ฟรี
อ๋อ โอ้ขอบคุณค่ะ
เอาไหมข้าวแกงเอาไหม
พี่น้องเพื่อนเอาข้าวยำ ฮะมัน
ข้าวแกงเอาไหม
ไปลองกินกับน้องปลายดูเนาะ
อืม
เอาข้าวแกงก็ได้
นี่ไข่อันนี้เนื้อทอดนี่ไข่ทอด นี่แกงปลา
แกะ
ละโอ
เออเอาเอาแบบไหนก็ได้แม่ อันที่ว่า อร่อยอ่ะ อร่อยก็
อร่อยหมดเลย
เอออร่อยหมดเลยเอาอันเดียวนะ เดี๋ยวกินไม่หมด
เอาเนื้อผัดหรือว่าเอาไก่ทอด
Campur apa dua tu nah.
เอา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 เนื้อผัดก็ได้เอาเนื้อผัดดู
Hmm.
เยอะนะดาดิทาเยอะ
เนี่ย
Anda bisa aja.
เยบรีจะทำไม
อืม พี่น้องเพิ่นใจดีด้วยจ้ะนะเพิ่นใจดีเพิ่นต้อนรับเราดีดี ทุก คน
Dia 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 main tak ingat. Mondok lah.
อืม
อันนี้เป็นข้าวยำ
Kan you mondok เหมือนกัน
ฮะ
Kan
นี่คนมูล
mondok เหมือนกัน
นะ
ที่บอลทำงาน
อ๋อ
บ้านเกิด
ฝากฝากบอลด้วยนะคะ <coughs> ฝากลูกชายด้วย <laughs> เอ็นดูแกหน่อย
Apa ke ala Apa ke?
โอ้
Banyak kelak dia. Yang kelak banyak.
นี่ค่ะข้าวยำ
Dok ni matang-matang. Dia ambil beras puluk dulu.
Ya. Ah Muhammad. Apa kita amat?
อ่า
Eh malah kayak mak belah cai cici yo.
ฝากเป็นลูกชายสักคน
Oh.
<laughs> เอ็ดบอล
Apa ke ala? Ini ini macam ni ala.
Dua puluh lima. Boleh beli dua puluh lima.
อืม เท่าไหร่เนี่ย
อืมไม่เป็นไร
อ๋ออะไรอีกเนี่ย
อืมตังเยอะแยะ
แล้วทีหลังไม่มานะเนี่ย
Apa putih mai?
อืม
ตังเยอะแยะอร่อยกิน
ใจดีทุกคนพี่น้องเอ้ยใจดี
Lima puluh lima kali empat. ลบร้อยห้าบาท
อืม ทุกคนใจดี
Eh sedap je tupak yo. กินไม่เบื่อค่ะ
ประมาณนี้นะพี่น้องเด้อแล้วก็ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายนุ่มหัวล้านนำเน้นด้วยจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้ยายนุ่มหัวล้านก็ <coughs> เอาบรรยากาศยามมื้อเช้าร้านกาแฟ สภากาแฟ มาฝากพี่น้องเลยจ้าเด้อ อ่ารอติดตามคลิปไป
Ni pening macam
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ